ลาออกอยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่ต้องเป็นหรอกสสไม่ต้องเป็นหรอกรัฐมนตรีถ้าจะไม่รับผิดรับชอบอะไรเลยนะคะในชีวิตนี้ทุกท่านนะคะที่อยู่ในห้องงบประมาณนี้ถ้าท่านชีวิตนี้ท่านไม่อยากจะรับผิดรับชอบอะไรในฐานะสสเลยอะไม่มีความอยากจะทำให้ประเทศนี้มันก้าวหน้ามันโปร่งใสนะคะลดการคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นท่านลาออกแล้วอยู่บ้านดีกว่า จริงๆตัวท่านเองอะที่มีความคิดล้าหลังแบบนี้นะคะหลายๆคนนะไม่ได้เจาะจงว่าใครอาจจะเป็นคนที่กำลังถ่วงรั้งความเจริญของประเทศนี้อยู่หรือเปล่านะดิฉันตั้งคำถามคือดิฉันพูดตรงๆดิฉันโกรธจนคือฟังเหตุผลของผู้แทนราษฎรของคนที่มานั่งอยู่ในการประชุมงบประมาณดิฉันโกรธจนหน้าดิฉันสั่นจนน้ำตาดิฉันมันไหลออกมานะคะ ดิฉันยังโดนห้ามอีกว่าอย่าร้องไห้ ขอโทษนะคะถ้าห้ามบอกว่าอย่าพูดคำหยาบอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าตะโกนดิฉันยังพอเข้าใจได้แต่คือร้องไห้นี่สิทธิส่วนบุคคลป่ะคะถ้านะคะทุกท่านกลัวการตรวจสอบขนาดนั้นกลัวการต้องรับผิดรับชอบขนาดนั้นดิฉันเสนอค่ะลาออกแล้วนอนอยู่บ้านค่ะอย่ามาเป็นเลยสสอย่ามาเป็นเลยกรรมาธิการงบประมาณคือการได้รับตำแหน่งอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการเทรดบ้างมันต้องมีได้บ้างมันต้องมีเสียบ้างไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เบี้ยประชุมอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สิทธิพิเศษในการเข้ามาคุยกับข้าราชการอย่างเดียวมันต้องมีการเทรดบ้างค่ะในชีวิตท่านนะคะ กรณีเมื่อวานนะคะที่มีการประชุมลับแล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะเรื่อง มติที่เคยบอกว่า ให้ถ่ายทอดไปในบริเวณสภาแต่ว่าไม่มีการถ่ายทอดสดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครไปถ่ายทอดเนี่ยก็ รับผิดชอบตัวเองเนาะซึ่งเมื่อวานเนี่ยคือตั้งแต่เช้ามาเลยนะคะ ก็มีการปิดประตูแล้วก็เปิดประชุมลับเพื่อพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง เอาประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยพูดในห้องดิฉันขอเกริ่นอย่างนี้ว่าถ้าใครจำได้นะคะวันแรกที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย มาของงบประมาณที่สภาแล้วมีการอภิปรายกันวาระหนึ่งเนี่ยสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยคือการทำให้ดัชนีคอร์รัปชันดัชนีรับรู้คอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นนะคะการใช้งบประมาณเนี่ยอยากใช้ไปเพื่อให้ดัชนีรับรู้คอร์รัปชันของประเทศไทยดีขึ้นหรือว่าไอ้ดัชนี CPI เนี่ยอยากทำให้คะแนนเนี่ยมันถึง56คะแนนแล้วก็อยากทำให้ประเทศไทยเนี่ยติด top 1ใน40ซึ่งดิฉันก็ตั้งตารอดูเนาะว่าอะไรมันคือแนวทางในการลดคอร์รัปชันนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยที่จะเป็นการพิจารณางบ 3.8 ล้านล้านซึ่งเป็นภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนน่ะคือถ้าท่านไลฟ์สดอ่ะดิฉันคิดว่านะคะดัชนีคอร์รัปชันท่านดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วนะคะที่เขามีอารยะกันที่เขาพัฒนาแล้วเป็นประเทศที่รายได้สูงเนี่ยหลายๆประเทศมีการไลฟ์สดนะคะประชุม กรรมาธิการงบประมาณท่านไปเปิดดูได้ค่ะของUS นะคะของ USA หรือของประเทศในกลุ่ม OECD ก็มีการถ่ายทอดสดกันนะคะทีนี้เอาประเด็นในที่ประชุม คือ ดิฉันอยากจะบอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะเอามาหักล้างดิฉันได้เพราะว่าทุกเหตุผลที่ทุกๆคนพูดมา คือดิฉันหักล้างได้หมดนะไล่ไปเลยตั้งแต่ เรื่องความรับผิดรับชอบหาก มีผลกระทบนะคะหรือว่ามีการพูดถึงข้อมูลลับหรือว่ามีการพูดถึงข้อมูลความมั่นคงอันนี้เนี่ยดิฉันก็บอกว่าถ้านะคะท่านอยากที่จะมีการประชุมลับท่านสามารถทำให้ประชุมสามารถขอมติในการประชุมลับได้และเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยคือประธานนั่งหัวโต๊ะตัดสินใจได้เลยว่าจะประชุมลับหรือว่าจะเผยแพร่ออกไปหน้าห้องเหมือนเดิมนะคะและถ้าท่านอยากจะควบคุมคอนเทนต์ 100% จริงๆอ่ะ ไม่อยากให้ดิฉันหรือว่าสื่ออื่นๆเนี่ยมาถ่ายทอดเอาเนื้อหาบางส่วนออกไปอ่ะท่านควรจะทำอะไรคะ สิ่งที่ท่านควรทำคือท่านต้องถ่ายทอดสดเอง จากช่องของรัฐสภาท่านจะได้ควบคุมเนื้อหาคอนเทนต์ได้ ถ้าสื่อมาถ่ายถ้าดิฉันถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยมันไม่มีใครควบคุมเนื้อหาได้หรอกค่ะนอกจากว่าท่านถ่ายจากทีวีรัฐสภาเลยแล้วท่านก็ควบคุมเนื้อหาด้วยตัวเองเลยว่าจะให้ถ่ายทอดตอนไหนหรือไม่ให้ถ่ายทอดตอนไหนนะคะอันนี้แก้ไขปัญหาได้ดีกว่าแน่นอน ต่อมานะคะบอกว่าเรื่องข้าราชการการชี้แจงเรื่องการสื่อสารบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตำหนินะคะข้าราชการแล้วมันจะดูไม่ดีกับข้าราชการหรือว่าจะดูไม่ดีกับสส บอกว่าถ้ามีการถ่ายทอดสดเนี่ยข้าราชการจะไม่กล้าชี้แจงนะคะไม่กล้าพูดในเรื่องเชิงลึกเป็นห่วงว่าข้าราชการเนี่ยจะได้รับผลกระทบดิฉันบอกว่า ถ้านะคะท่านมีความจริงใจท่านเป็นห่วงข้าราชการจริงๆนะว่าเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบถ้าพูดอะไรออกไปหรือว่าเป็นห่วงว่าข้าราชการเนี่ยนะคะจะไม่ได้รับความสะดวกสบายหรือเป็นห่วงว่าข้าราชการจะถูกต่อว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรคะสิ่งที่ควรทำคือรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงต้องมาเป็นผู้ดีเฟนต์งบประมาณด้วยตัวเองอันนี้คือสิ่งที่ท่านผลิตนะคะได้เสนอตั้งแต่วันแรกว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องระดับเชิงนโยบายมันเป็นเรื่องที่ข้าราชการเนี่ยเขาตอบไม่ได้แน่นอนนะคะยกตัวอย่างว่านโยบายนี้เนี่ยทำไมถึงต้องทำ ข้าราชการงงเลยค่ะมาถามเรื่องเชิงนโยบายเพราะว่าอะไรคนออกนโยบายนะคะคนกำหนดว่างบประมาณจะใช้กับส่วนไหนเท่าไหร่กี่บาทจะทำโครงการอะไรคือรัฐมนตรี ข้าราชการมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เอาไปเข้าฟอร์มค่ะมีหน้าที่ทำให้มันถูกต้องตามแบบราชการมีหน้าที่ทำให้งบประมาณเนี่ยมันใช้ได้แล้วก็เสนอข้อเสนอแนะนิดๆหน่อยๆทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าเป็นห่วงข้าราชการจากใจจริงนะคะไม่ได้พูดแต่ปากอย่างเดียว ให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงมาชี้แจงเองทุกกระทรวงค่ะ อันนี้ เป็นการปกป้องข้าราชการแบบที่จริงใจที่สุดนะคะไม่ได้พูดแต่ปากให้รัฐมนตรีมาชี้แจงเองค่ะนโยบายอะไรที่ตัวเองออกมาของงบประมาณมาใช้รับผิดรับชอบทางการเมืองด้วยตัวเองด้วยการมาชี้แจงค่ะอันนี้ปกป้องราชการได้ดีที่สุด ต่อมานะคะบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องประชาชนแล้วก็ความเห็นจากการผลกระทบจากไลฟ์ดิฉันต้องจดไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวหาว่า มีการพูดแบบว่าไม่ตรงกับที่พูดในที่ประชุมเนาะบอกว่าประชาชนเนี่ยจะรู้สึกนะคะไม่พอใจถ้ามีสมาชิกบางคนเนี่ยพูดอะไรที่ไม่ดีออกไป คือดิฉันถามตรงนี้นะ สมมุติว่าดิฉันเนี่ยถามผิดกระทรวงดิฉันถามอะไรโง่ๆออกไปโดยที่ไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้ถามไม่ได้อ่านงบมาก่อนหรือดิฉันพูดอะไรเสลอเสลอหรือพร่ำอะไรที่มันเป็นผลเสียกับตัวเองออกไปดิฉันถามหน่อยว่าใครควรจะต้องมารับผิดชอบต้องเป็นตัวดิฉันเองไหมคะ ที่พูดออกไปเองจากปากตัวดิฉันเองดิฉันต้องรับผิดชอบเองไหมหรือต้องบอกว่าโอ๊ยอย่าถ่ายออกไปเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคนจะด่าดิฉันเยอะ ดิฉันต้องเป็นคนรับผิดชอบเองไหมคะดังนั้นถ้ากลัวประชาชนด่านะคะถ้ากลัวประชาชนจะต่อว่า ก็อย่าพูดค่ะอย่าพูดอะไรที่มันนะคะเสลอเสลอหรือว่าอย่าพูดอะไรที่มันไม่ได้ทำการบ้านออกมาเท่านั้นเองหรือพูดอะไรที่มันรักษาผลกระทบให้พ่อแม่รักษาประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้นเองค่ะมันปกป้องตัวท่านได้อยู่แล้ว ต่อมานะคะมีความกังวลว่าจะคลิปเนี่ยจะถูกเอาไปตัดต่อดิฉันถามนะคะว่าการกังวลว่าคลิปจะถูกเอาไปตัดต่อเนี่ยวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคืออะไร มันคือต้องให้คนได้เห็นคลิปเต็มถูกต้องไหมคะไม่ใช่ว่ากลัวคลิปถูกตัดต่อคือกูไม่ถ่ายทอดมันเลยขอถอนคำว่ากูค่ะ ไม่ใช่ว่ากลัวคลิปเนี่ยบางส่วนถูกเอาไปตัดต่อก็เลยไม่ถ่ายทอดมันเลยสักช่วงเวลาอันนี้มันตลกแล้วค่ะ คือท่านเป็นสสกันนะคือท่านมานั่งอยู่ในห้องงบประชุมงบประมาณตรงนี้คือท่านคิดไม่ได้หรอว่าการที่จะแก้ไขปัญหาคลิปถูกตัดต่อเนี่ยมันคือต้องให้ประชาชนหรือว่าสาธารณชนได้เห็นคลิปเต็มให้เห็นการถ่ายทอดประชุมเต็มๆมันจะได้มีคนมาช่วยดูว่าเฮ้ยมันมีการเอาไปบิดเบือนหรือว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรยังไงนะคะ ต่อมา บอกว่าเกิดความเสียหายกับตัวเอง คือ ก็ถ้านะคะท่านเป็นสสท่านเป็นกรรมาธิการแล้วท่านพูดออกไปแล้วมันเกิดความเสียหายกับท่านน่ะคือใครจะรับผิดชอบชีวิตท่านในเมื่อคำพูดมันออกจากปากท่านน่ะ คือท่านก็ต้องพิจารณาตัวเองไหมถ้าพูดออกไปแล้วตัวเองจะเสียหายอ่ะก็อย่าพูดไงคะ ถูกต้องไหม ขอเอ่ยชื่อหน่อยนะคะท่านไผ่ลิก ท่านไผ่ลิกเนี่ยบอกว่าการถ่ายทอดสดเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไร คือดิฉันคิดว่านะคะคนที่เลือกท่านไผ่ลิกมาเนี่ยต้องตั้งคำถามกับท่านไผ่ลิกได้แล้วว่าตัวท่านเองเนี่ยอยากรู้ไหมว่าเงิน 3.8 ล้านล้านที่ท่านต้องควักภาษีจ่ายทุกปีทุกปีเนี่ยเขาคุยอะไรกันนะคะเขาเอาเงินภาษีท่านเนี่ยไปใช้ทำอะไรและท่านเห็นด้วยกับการถ่ายทอดสดไหมนะคะเพราะว่าท่านไผ่ลิกเนี่ยบอกว่าการถ่ายทอดสดไม่มีประโยชน์ถ้าประชาชนเห็นว่าการถ่ายทอดสดมีประโยชน์นะคะรบกวนไปบอกท่านไผ่ลิกด้วยนะคะว่าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยดิฉันที เพราะว่าดิฉันเนี่ยพูดหลายทีแล้วนะคะเขาไม่ฟัง ท่านพิสารนะคะ ไม่แน่ใจอันนี้พ่อตาของท่านจุลพันธ์หรือเปล่านั่งอยู่ในห้องประชุมด้วยกันแล้วก็ เป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าตนเองเนี่ยโดนต่อว่าเพราะว่ามีการตัดบางช่วงบางตอนนะคะ ของการถ่ายทอดกรรมาธิการเนี่ยออกไป คือ ดิฉันก็งงนะคะว่า ทำไมคนเราเนี่ยพูดกล้าพูดนะคะกล้าแสดงความคิดเห็นแล้วถึงไม่กล้ายอมรับ ความเห็นที่กลับมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ต่อมานะคะท่านธีรชัยบอกว่า มีความแตกต่างระหว่างสสกทมสสต่างจังหวัด คือดิฉันพูดตรงๆนะดิฉันเนี่ยอยู่กทมอยู่ใกล้สภา หรือว่าสสที่อยู่กทมเนี่ยคือเรามา ดูถ่ายทอดสดหรือว่ามาดูไอการถ่ายทอดประชุมที่สภาเนี่ยเราง่ายกว่าอยู่แล้วคนที่ได้เปรียบคือใครคือสสที่อยู่ที่ไหนสุไหงโกลกอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนตาก แพร่น่าน ถ้าเขาอยากจะดูประชุมกรรมาธิการเนี่ยเขาจะได้ดูผ่านการถ่ายทอดได้แล้วคือดิฉันถามนะคือมันหน้าที่ดิฉันเหรอที่ต้องอำนวยความสะดวกตรงเนี้ยแต่ดิฉันก็ควักเงินนะครึ่งแสนในการที่จะมาแบบซื้อกล้องซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่น มาถ่ายทอดสดอะนะคะต่อมาค่ะ ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์ที่นั่งหัวโต๊ะอยู่ขณะนั้นบอกว่า ตอนแรกบอกว่าเป็นห่วงข้าราชการนะคะ ข้าราชการมาพูดแล้วเนี่ยถ้าถ่ายทอดสดออกไปเดี๋ยวจะเดือดร้อนข้าราชการ พอดิฉันบอกว่าถ้าเป็นห่วงข้าราชการจริงให้รัฐมนตรีมาชี้แจงด้วยตัวเองท่านบอกว่าอะไรรู้ไหมท่านเป็นห่วงตัวเองค่ะ เป็นห่วงว่าพูดไปแล้วจะเดือดร้อน นะคะคือถ้าจะให้ดิฉันพูดก็คือว่าถ้าเป็นห่วงตัวเองขนาดนั้นนะคะ ลาออกอยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่ต้องเป็นหรอกสสไม่ต้องเป็นหรอกรัฐมนตรีถ้าจะไม่รับผิดรับชอบอะไรเลยนะคะในชีวิตนี้ คือ ทุกท่านนะคะที่อยู่ในห้องงบประมาณนี้ถ้าท่านชีวิตนี้ท่านไม่อยากจะรับผิดรับชอบอะไรในฐานะสสเลยอะนะคะไม่มีความอยากจะทำให้ประเทศนี้มันก้าวหน้าหรือว่า มันโปร่งใสนะคะลดการคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นท่านลาออกแล้วอยู่บ้านดีกว่า จริงๆ ตัวท่านเองอะ ที่มีความคิดล้าหลังแบบนี้นะคะหลายๆคนนะไม่ได้เจาะจงว่าใคร อาจจะเป็นคนที่กำลังถ่วงรั้งความเจริญของประเทศนี้อยู่หรือเปล่านะดิฉันตั้งคำถาม ดิฉันขอนะคะคือสื่อสารไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ สิ่งที่เราประชุมกันอยู่ทุกวันนี้นะคะมันคือการพิจารณางบประมาณ 3.8 ล้านล้านบาท ถามว่าทำไมดิฉันต้องกระเสือกกระสนต้องมีความพยายามทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับรู้หรือว่ามีส่วนร่วมสิ่งนี้มันเงินของท่านน่ะ จริงๆคือท่านต้องโกรธมากกว่านี้นะที่การพิจารณาเงินที่เป็นเงินของท่านน่ะแล้วเขากีดกันไม่ให้ท่านได้รับรู้อ่ะบอกว่าถ้าท่านจะดูอ่ะท่านต้องมาดูที่สภาแล้วถามหน่อยว่าสภามันเข้าง่ายเหรอ เงินของท่านทำไมท่านไม่มีสิทธิ์ได้ดูแล้วดิฉันพูดตรงๆนะตอนไลฟ์เนี่ย มีคนดูอยู่200คือขนาดมีคนดูอยู่200อ่ะ ยังรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนยังรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้มีคนดูประมาณ100-200กว่าคนคือแบบมันไม่ได้คือมันเป็นอะไรอ่ะคือท่านจะมุบมิบอะไรกัน ท่านกำลังจะทำอะไรกับเงิน 3.8 3.78 ล้านล้านที่เป็นภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไลฟ์ถ่ายทอดสดคือประชาชนอ่ะเขาไม่ได้มาดูทั้งวันหรอกค่ะแล้วมีคนดูอยู่100-200กว่าคนอ่ะคือท่านยังไม่ให้ถ่ายทอดสดคือดิฉันตั้งคำถามนะมันเป็นอะไรหรอ เมื่อวานนะคะคือดิฉันพูดตรงๆดิฉันโกรธจน คือฟังเหตุผลของผู้แทนราษฎรของคนที่มานั่งอยู่ในการประชุมงบประมาณดิฉันโกรธจนหน้าดิฉันสั่นจนน้ำตาดิฉันมันไหลออกมานะคะ ดิฉันยังโดนห้ามอีกว่าอย่าร้องไห้ ขอโทษนะคะคือ ถ้าห้ามบอกว่าอย่าพูดคำหยาบอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าตะโกนอย่าดิฉันยังพอเข้าใจได้แต่คือร้องไห้นี่สิทธิส่วนบุคคลป่ะคะ ยังบอกว่าดิฉันนะคะอย่าร้องไห้คือมันตลกมากอะ ถ้านะคะทุกท่านกลัวการตรวจสอบขนาดนั้นกลัวการต้องรับผิดรับชอบขนาดนั้นดิฉันเสนอค่ะลาออกแล้วนอนอยู่บ้านค่ะอย่ามาเป็นเลยสสอย่ามาเป็นเลยกรรมาธิการงบประมาณนะคะคือการได้รับตำแหน่งอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการเทรดบ้างมันต้องมีได้บ้างมันต้องมีเสียบ้างไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เบี้ยประชุมอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สิทธิพิเศษในการเข้ามาคุยกับข้าราชการอย่างเดียว มันต้องมีการเทรดบ้างค่ะในชีวิตท่านนะคะ